สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูเรื่องราวดีๆ ระหว่างอดีตมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอย่างเจเจนุศราต้อมคำครับ ที่เจเจได้มีการเซลฟี่กับกาบี้นักตบจากบราซิลขวัญใจชาวไทย ทั้งสองคนก็ได้มีการเซลฟี่กันที่สนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับ งานนี้ FIVB ก็ได้เอาไปลงในเพจหลักของเขา พร้อมกับมีแคปชั่นว่า ภาพนี้มีสองตำนานของวงการวอลเลย์บอลได้มีการเซลฟี่ร่วมเฟรมกันที่กรุงเทพ ก็น่ารักมากๆเลยครับสำหรับกาบี้กับนุศรา ถือว่าเป็นรุ่นๆที่เล่นมาด้วยกัน เพราะกาบี้เธอก็เล่นมาตั้งแต่รุ่นพี่ๆเจ็ดเซียนแล้วครับ เมื่อมีโอกาสได้เจอกันก็เซลฟี่สดใสทั้งคู่จริงๆครับสำหรับคู่นี้น่ารักมากๆเลย เป็นคนที่มีฝีมือระดับโลกทั้งคู่ อย่างกาบี้เองตอนนี้เธอมาในประเทศไทย ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพก็คงจะประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะครับ ที่แฟนๆชาวไทยให้การต้อนรับเธอดีงามขนาดนี้ ปลื้มปริ่มจริงๆครับ เจเจก็คงรู้สึกภูมิใจที่กองเชียร์ชาวไทยของเราเป๊ะปังแบบนี้ครับ